เอ้ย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 เจ็บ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 โดเรม่อน ตอนปากกาขนหัวลุก เออ เจ้าเอ้ย โอ้โห ในที่สุดนายก็ทำการบ้านเองโดยไม่ต้องให้ใครบอกความเหนื่อยยากของฉันไม่สูญเปล่าเลย อ้าวฮะ ครอกเลยเสียงไอ้จะโถ่เอ้ยตื่นเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยทำอะไรของนายเนี่ยอุตส่าห์กำลังฝันดีแท้ๆเลย
หน่อยหลงดีใจนึกว่าทำการบ้านอยู่
ไม่ช่วยไม่ได้นี่คนมันง่วงอ่ะ
นี่ถ้าเกิดนายเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บ้างสักนิดนะฉันก็คงจะ อ่ะว่าโถ่เอ้ยตื่นดิบอกว่าให้ตื่นยังไงเล่าดีละแบบนี้ต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้ว ด้วยปากกาขนหัวลุกนี่เลย เขียนลงไปแบบนี้นี่นี่ นี่เท่านี้ก็เรียบร้อยแปะไป
น่ากลัวจังเลย
เป็นไงบ้างล่ะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ทำการบ้านดีกว่ามา
นั่นน่ะสินะ นี่ตรงนี้ต้อง น่ากลัว ไม่กล้าหลับแล้วทำการบ้านดีกว่า
ใช้ได้ผลดีทีเดียวละ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้สินะ เสร็จสักทีฮะถืออะไรอยู่อะ
อ๋อเนี่ยเหรอนี่ก็คือ เรียกว่าปากกาขนหัวลุกสิถ้าเขียนอะไรลงไปในนี้แล้วก็เอาไปแปะที่ตัวคำที่เขียนไว้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยละฉันเองก็แปะเอาไว้ที่กลางหลังของโนบิตะนั่นแหละ
ฮะไหนอะอยู่ไหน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  นอนกลางวันเหรอไม่น่าล่ะพอหลับปุ๋ยก็กลัวเลย โอ้นี่โดเรม่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ให้ยืมเด็ดขาดไม่ต้องมาเสียงอ่อนทิ้งหวาน
หน่อยฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ยังไงก็ต้องเอาไปทำเรื่องไม่ดีอยู่แล้วนะ
แหมพ่อนี่ล่ะก็
หืม
ขอร้องเลยจ้ะแม่ นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อุตส่าห์อดทนมาได้ตั้ง3 วันแท้ๆนะคะ
<laughs> เออ เออค่อยยังชั่ว
ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นอีกแล้วสินะคะเนี่ย
ดีละพรุ่งนี้เอาจริงแน่ๆเลย
ถ้าทางพ่อจะตะบะแตกอีกแล้วล่ะจริงด้วย ขอยืมปากกาขนหัวลุกเมื่อกี้นี้หน่อยสิ
อ๋อจะเอาไปช่วยให้พ่ออดทนสินะ
ใช่
เอาเลยดีดีดีถ้างั้นเอาไปเลย
พ่อฮะ ผมจะช่วยให้พ่ออดทนได้เองนะฮะ
แหมดีจังเลยนะคะพ่อ
มีวิธีอะไรดีๆหรือไงฮะ
ก็มีสิฮะอยู่เฉยๆแป๊บนึงนะ แม่ฮะช่วยหยิบไปขีดไฟให้พ่อเขาก้านหนึ่งสินะ
เอ๊ะตอนนี้พ่อเขากำลังพยายามอดทนอยู่นะ
เอาเถอะนะแม่หยิบมาเถอะฮะ
พ่อก็ดีใจนะแต่แบบนี้คงไม่มีประโยชน์
ไม่ต้องห่วงแล้วฮะรับรองพ่อต้องอดทนได้แน่นอน
ฮะ
นี่ค่ะ
เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ ยาย
เป็นไรไปคะ
เยอะ ไฟมันน่ากลัวจ้า
เอ๊ะ
เยอะ กลัวไม่เอาแล้วไม่ใช่ไฟอีกแล้วจ้า
นี่โนบิตะทำได้ดีเหมือนกันนี่นะเอาคืนมาได้แล้ว ฮะอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ
อ้าวปากกาขนหัวลุก
จื๋ยเอ้ยเยอะเอ้ยจื๋ยเอ้ยจื๋ยจ้า จ้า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 น่ากลัวน่ากลัวโอ้ยน่ากลัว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 
งั้นฉันออกไปเล่นก่อนแล้วนะ
อ้า โอ้ยเธอให้เสียท่าอีกจนได้
ว้าว เป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะลายเซ็นของวงโมเรสึมุสุเมะ
อะไรกันน่ะ
ฮะ
ว้าวขอฉันดูบ้างสิ
โนบิตะห้ามแตะต้องเด็ดขาด กลับบ้านไปเลยไปโนบิตะ
อ้าว
นี่แล้วแผ่นลายเซ็นเนี่ยนะ เป็นไงหอมใช่ไหมล่ะ
ดีละ
ลองจับดูหน่อยดินี่เห็นไหมลองจับดูเลยดิอ่ะ
สเนโอ
ฮะ
ลายเซ็น
ฮะ กลัว กลัวฉันกลัวลายเซ็นลายเซ็นน่ากลัวจังเลยไม่เอาแล้ว
ว้าวงั้นฉันขอแล้วนะ
ฉันขอนะ
ลายเซ็นของมิกิจังนี่น่ารักจังเลยแฮะ
ฮะถ้าจะมีของดีอยู่ในมือใช่ไหมงั้นขอดูหน่อยนะไอ้หุยลายเซ็นของใครกันเนี่ย
ไอ้ มิกิจังวงโมเลสึมิซึเมะ
ฮะ จริงเหรอจริงด้วยฮะ
ก็นายถือกลับหัวอยู่อ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วนะรู้แล้วนะก็ไม่ต้องมาย้ำ
ดุย
แหมเอาไปเก็บเป็นสมบัติส่วนตัวดีกว่าไปละ
เอาไหนเป็นงั้นไปอ่ะเฮ้ยดีละ แมวแล้วกัน
เฮ้ยจะทำอะไรโนบิตะดังจึกอะ
แมวเหมียว
ไหนแมวเหมียว อ้ายแมวผีหนังไทยโบราณกลัวแมวผี
จริงๆเลยใจแอนเนี่ยแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ยฉันจะง่วงกันไปแล้วสิไปนอนกลางวันที่ลานว่างดีกว่า เฮ้ยเอาก็แล้วไงหนีแล้วพวกเรา
เฮ้ย
ไม่ให้อภัยแล้ว
ฮะ
นี่เธออีกแล้วเหรอทำกระจกแตกกี่รอบแล้วคราวนี้ต้องซ่อมให้ฉันนะมานี่เลย
ผมไม่ได้ทำนะฮะใครก็ได้ช่วยที ใช้นี่ก็ได้แล้วจะเขียนอะไรดีอะ
รู้สึกเธอจะชื่อโนบิตะใช่ไหม
ครับโนบิตะ เขียนไปซะแล้ว
อย่าคุณคือคุณโนบิตะเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะฮะ
โอ้โหน่ากลัวคุณโนบิตะน่ากลัวจังเลย
ผมเนี่ยนะ
อย่านะครับอย่าเข้ามา
จริงสิ เราเขียนชื่อตัวเราเองไปแปะที่ตัวทุกคนแล้วก็จะกลายเป็นหัวโจกที่แกร่งที่สุดแม้แต่ใจแอนกับเสนก็ไม่กล้าหือ
เพิกเหมือนใครตบหลังดังพรากเฮ้ยโนบิตะแกนะ
ฉันคือโนบิตะนะ
โอ้โนบิตะน่ากลัวจังเหงื่อแตกเลยอ้าโปรดไปผมด้วยนะครับถ้าเป็นกับสองคุณผมยินดีทำตามทุกอย่างตายก็ยอม
งั้นเหรองั้นก็รีบไปที่บ้านฉันแล้วก็จัดการถอนหญ้าเดี๋ยวนี้เลย
ครับจะถอนด้วยมือเลยครับ
ต่อไปก็ซันเนโอ
ว้าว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 
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปสิซันเนโอ
ฉันไม่มีธุระอะไรกับนายสักหน่อยเชอะว้าวว้าวว้าวเค้ก อะเดะอะเดะ
ฉันคือโนบิตะนะ
น่ากลัว เชิญเอาเค้กไปทานหน่อยไหมครับ
เอานุ่ม โอ้โอ้นี่
ครับ
ฉันอยากเล่นเกมอ่ะ
ครับกรุณารอสักครู่นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับต่อให้ครับนี่ครับเยอะแยะเลยเชิญเลยครับเชิญเล่นเลยครับ
ทำได้ดีมาก
เฮ้ยอ้าว มานอนหลับอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้โหกำลังฝันดีอยู่หรือยังไงนะเอาละต้องขอดูความฝันหน่อยละ
ดีละถ้าเกิดเอากระดาษที่ชื่อโนบิตะไปแปะคนทั้งเมืองเราก็จะ <laughs> คุณครู
โนบิตะมาเดินทำอะไรอยู่แถวนี้แล้วการบ้านล่ะฮะโนบิตะ ยายผมเสียมารยาทขอโทษด้วยนะครับผมยังมีลูกและภรรยาต้องเลี้ยงดูกรุณายกโทษให้ผมด้วยเถอะ
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเอาการบ้านมาให้เด็กๆทำอีกละกันนะครับ
ครับครับ
<laughs> โนบิตะ
กลัวจังเลย
<laughs> โนบิตะจ๋า ต้องแปะเข้าไปให้เยอะกว่านี้ นี่นะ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  การโชว์พันได้ของโนบิตะการโชว์ยิงฟรีของโนบิตะมาดูกันเยอะๆนะทุกคน ฉันคือท่านโนบิตะนะ อย่างนั้นแหละดี <laughs> ชิซุกะจ๋า
อ้าวโนบิตะ
ว่าไงโนบิตะ
คือว่าพวกเรานะกำลังจะไปเล่นเทนนิสกันนะจ๊ะ
โนบิตะไม่สนใจไปเล่นกับเราบ้างเหรอ
อ๋อนี่โนบิตะเขาเล่นเทนนิสไม่เป็นนะจ๊ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ไหมโนบิตะ
ก็คือ
ถ้างั้นนะพวกเราขอตัวก่อนนะ
ยังไม่ได้แปะเดคิซุงิเลยนี่นะ
โอ้ยโนบิตะน่ากลัวจังเลย
ชิซุกะจ๋าเราไปเล่นเทนนิสกันเลยไปสวนสาธารณะกับฉันนะจ๊ะ
แต่ว่าเดคิซุงินะเขา
ไม่มีปัญหาใช่ไหมเดคิซุงิ
คือว่าฉันเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระไปก่อนนะ
<laughs> เอาล่ะไปสวนสาธารณะกันเถอะ
อ๋อจ้า
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ยรีบหนีแล้วค่ะรีบหนีแล้ว
เป็นไงอะ ชิซุกะจ๋าทีนี้ก็มีเราสองคนแล้วนะจ๊ะมาเล่นกันแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะจะเล่นอะไรดีอะเล่นก่อทรายหรือว่าจะเล่นมาลื่นดีเลยจ๊ะ
วันนี้ดูโนบิตะแปลกๆไปนะ แถมดูท่าทางคนอื่นๆก็กลัวโนบิตะกันมากด้วยอะฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่าไปละ
ชิซุกะจ๋าเดี๋ยวก่อนสิโอ้ย
เอ้ยฮะ
ถอดเสื้อเฮ้ยเจ้าโนบิตะอภัยให้มาอีกได้
โดนชิซุกะเกลียดซะแล้วสิเราโอ้
เฮ้ยโนบิตะ
โนบิตะอย่าอยู่เลย
อะไรกันเนี่ย
แกทำแสบมากนะ เอาละคราวนี้แกต้องชดใช้แล้วโนบิตะ
ใช้ของพิเศษของโดเรม่อนละสิท่า
นี่ฉันคือโนบิตะนะ
แล้วไงล่ะนี่เห็นป้ายนี่ไหม <laughs> เอาคืนมาแกเตรียมตัวตายได้เลย
อย่านะ โอ้ยน่ากลัวจังหวัดเลย ไม่เอาแล้วหัวโจกอะไรอ่ะไม่เป็นแล้วไม่เอาแล้ว
โนบิตะ เป็นอะไรไปอะเหรอ
โดเรม่อนเมื่อกี้นะฉันฝันน่ากลัวมากๆเลยอ่ะ จริงสิเอาขอคืนไอ้นี่ให้นะเอา
เหรอ อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาอ่ะ
ฮะแต่ว่าใช้ไปตั้งเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะจะใช้อีกสักหน่อยก็ได้นี่นะ
ไม่เอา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 แล้วอ่ะ
เหรอไม่เอาเหรอ ที่จริงอ่ะฉันเป็นคนใช้เครื่องควบคุมความฝันของโนบิตะเองนั่นแหละเอารอด้วยสิโนบิตะ
ปากกาขนหัวลุกอะไรเนี่ยฉันไม่กล้าใช้อีกแล้ว
รอด้วย